ผิวสวยหน้าใสไร้สิวไร้ฝ้าครับผลิตผลิตภัณฑ์พาลิครับ มีครีมทาฝ้าครีมกันแดดครีม ทาสิวครับ สนใจผลิตภัณฑ์ก็ตามเบอร์โทรข้างล่างนี่แหละครับ แอดไลน์มาสอบถามสินค้าได้ครับ กับอาจารย์ครับบ่ หลักร้อยก็ สวยได้ครับขาวได้ขาวจริงครับทดลองใส่มาแล้วครับ สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับมื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับมาเป็นแนวทางให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ หวยฮานอยมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เมื่อวานนี้เขาวิ่งรูดนะครับเขาวิ่งรูดสองน้อยครับเขาหาเขาเจ็ดนะครับ เขา ปกติก็ วี ไอ พี ครับ เจาะเจาะบ่เขาครับ มาตามกันต่อครับเลขเด่นมือนี้ครับ เลขเด่นมีหนึ่งมีหนึ่ง เจ็ดสี่ครับ มีหนึ่งมีเจ็ดมีสี่ครับตาม พิเศษหนึ่งปกติเจ็ด วี พี สี่ครับ วิ่งรูดสองตัวเน้นหนึ่งกับเจ็ดครับถ้าตัวเดียวเน้นๆครับตัวเดียวเน้นเจ็ดครับ ชุดสองตัวครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าครับ เน้นเจ็ดครับมื้อนี้ โดยเฉพาะปกติครับเน้นเจ็ดครับ สายวิ่งรูด บ่ผิดหวังครับสายผิดเน้นวิ่งรูดครับ ครับชุดสามตัวครับ หนึ่งสองแปดสองแปดสี่ สี่ศูนย์แปดครับ สามหางเพาะครับ มื้อนี้รู้สึกรู้สึกว่าชอบครับ ชอบสามตัวครับ ครับชุดเน้นครับ เน้นนี่แหละครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ สี่เจ็ดนี่แหละครับ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดครับ ครับแนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะครับเบิ่งเลยกับโปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใช้เป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักเลขชอบมาตรงกันก็จัดครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ สามารถกดผ่านไปได้เลยครับใส่เป็นแนวทางครับ ครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆครับมาเป็นกำลังใจให้กันเขามาทักมาทายมา ก็อย่าลืมสนับสนุน ผลิตภัณฑ์ของ ช่องอาจารย์เด้อครับ ก็เขามาทักมาทายมา เขามาเบิ่งได้ครับ ถูกจริงขาวจริงครับ อาศัยขาวครับ ครับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเด้อครับ เดี๋ยว ช่วงบ่าย สิลงหวยลาวให้เบิ่งครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับ สวัสดีครับ